นิสัยที่จะทำให้เรากลายเป็นคนประสบความสำเร็จนะคะ นิสัยที่1ก็คือ นิสัยทำงานหนัก คนทำงานหนักเนี่ยพี่หญิงแบ่งออกเป็น2แบบค่ะ แบบที่1ก็คือคนที่ทำงานเต็มที่ทำงานเต็มที่ก็คือเข้างานตรงเวลา เลิกงานตรงเวลาทำงานเสร็จตรงเวลาค่ะ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือเขาทำงานหนักเหมือนกัน แต่คนกลุ่มนี้ก็จะไปก่อนเวลา อาจจะเลิกงานหลังเวลา แล้วก็ทำงานได้มากกว่าที่รอรับคำสั่งอย่างเดียว วันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนประสบความสำเร็จนะคะ พี่หญิงแนะนำว่าให้เราฝึกนิสัยที่2ค่ะ ในวันที่เราเป็นลูกจ้างเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำงาน 8:30 เลิก 5:30 เพราะว่ามากกว่าการที่เราเป็นลูกจ้างได้เงินเดือนแล้วเนี่ยการที่เราทำงานมากกว่าเดิม การที่เราเรียนรู้อะไรมากกว่าเดิมค่ะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญในองค์กร แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนเก่งแล้วทำงานยากๆได้ เวลาที่ เขาให้เราทำอะไร เราทำได้แล้วไม่มีใครที่สามารถทำได้ดีเท่ากับเราค่ะ แบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในองค์กร และทำให้เราเป็นบุคคลที่สำคัญ และมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งง่ายขึ้นนะคะ และข้อที่2ค่ะ เราต้องกล้าทำ challenge กับตัวเอง เราจะต้องบอกกับตัวเองค่ะว่าเราเนี่ย ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ สมมุติเหมือนตัวพี่หญิงเองเนี่ยเราอยากที่จะมีรายได้เดือนละล้านคำว่ามีรายได้เดือนละล้านก็คือเราต้อง challenge กับตัวเองค่ะว่าเราเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยเราจะต้องทำเพจ เราจะต้องทำคอนเทนต์เราจะต้องไลฟ์เราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้มีคนติดตามเรา แล้วเราจะต้องทำให้คนที่ติดตามเราเนี่ยค่ะเขาชอบ พอเขาชอบเราเสร็จเขาเชื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะช่วยเราสนับสนุนในสิ่งที่เราขายนะคะ และข้อที่3นะคะนิสัยที่ให้เรากล้าทำในสิ่งที่เรากลัว บางคนนะคะที่เข้ามาเรียนกับพี่หญิงนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ อยากจะเป็นแม่ทีมที่มียอดขายหลัก10ล้าน100ล้าน แต่พอมีคำตอบออกไปว่าถ้าอยากสำเร็จแบบนั้นต้องกล้าไลฟ์ต้องกล้าออกมาสร้างตัวตน บางคนบอกไม่กล้าออกกล้อง ไม่กล้าออกมาพูด ไม่กล้าเอาหน้าออกมาให้คนเห็น เพราะกลัวว่าคนจะว่าอย่างนั้น กลัวว่าคนจะว่าอย่างนี้ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เรากลัวเราไม่มีทางได้เริ่มต้นทำอะไร แต่ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรากลัว เราจะรู้ว่าบางทีสิ่งที่เรากลัวอยู่เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นก็ได้ มันอาจจะง่ายมากกว่าที่เราคิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยกล้าทำในสิ่งที่กลัว แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณกลัวอยู่ จนคุณไม่กล้าเริ่มต้นทำอะไรอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัว แล้วมันอาจจะไม่ได้ยากแบบนั้นนะคะ ใครที่อยากจะมีนิสัยของคนประสบความสำเร็จ ลองเอา3ข้อนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ